เรื่องล้อเล่น อย่าโกรธนะ แค่ล้อเล่น ลืมมันเสีย ฉันล้อเล่น ฉันล้อเล่น
โอ้โหเบรกนี้ครับผมคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดถึงพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์นะครับซึ่งเป็นไอดอลของนักร้องหลายๆคน
นั่นไง ครับ
นักร้องดีนักแต่งเพลงด้วย
ครับผม
นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เรียกว่าบุกเบิก วงการดนตรีแนว alternative
ใช่เพราะว่ายุคแรกๆเนี่ยตั้งแต่สมัยผมอยู่วงพอสเนี่ยตอนนั้นวงพอสยังไม่ได้เซ็นสัญญานะเราก็ไปรับเล่นตามงานต่างๆทั่วไปผมเคยไปเล่นเปิดให้พี่ป้างครั้งหนึ่งถ้าสมัยที่ทั้งผมทั้งโจ้ทั้งหมดเนี่ยคือยังไม่มีชื่อเสียง
อืม อืม ครับ อ๋อ เป็น feel นักศึกษา
เป็น feel แบบว่า college sound เลย college artist เลยไปเล่นเปิดให้ศิลปินคือเล่นเปิดให้พี่ป้างแล้วเราก็มี
อ่า อ่า
demo ก็คือมีเพลงที่ว่างอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ
ผมตั้งใจเอา demo เนี่ยไปฝากให้พี่ก๊อฟทีโบนซึ่งตอนนั้นพี่ก๊อฟเนี่ยเขาเล่น back ให้พี่ป้างอยู่
โอ้โห
ฝากเพื่อจะเข้าโซนี่
อ่า
ก็เลยไปตามดูทุกคอนเสิร์ตแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเปิดให้แกก็เลยฝาก demo จำได้อยู่เลยทุกวันนี้เลยครับ
อ๋อโอ้โหนะนะนะ
ครับ
แม่นะครับถือว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่พี่ได้เจอพี่ป้างนะครับผมส่วนผมก็คือเล่นดนตรีเล่นเพลงพี่ป้างสมัยเขา
ใช่
peak ๆเพราะในยุคของ Alternative เนี่ยมันเป็นยุคที่ผมโตมาด้วย
อืม
พอสก็เหมือนกันหลายๆวงนะครับซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพี่ป้างเองก็มีมินิอัลบั้มซึ่งหายไปนานมาก
อืม ครับ
คือแกหายไปโอ้โหกี่ปีอะ นานมากอะ
อุ้ยนานครับนาน
นานมากนะครับจนเกิดมินิอัลบั้มกลางคนขึ้นมาครับจากอัลบั้มมินิกาอ่ามินิอัลบั้มเนี่ยก็จะมีเพลงภูมิแพ้กรุงเทพ
ดังมาก
featuring กับคุณตั๊กแตนชลดานั่นเองอันนี้เรียกว่าดังข้ามปีเลย
อืม โหใครๆก็เล่นนะ
เออไปที่ไหนก็เล่น
ใครๆก็เล่น
แต่ผมฟังครั้งแรกผมก็รู้สึกเลยว่าโหดังแน่เลยอะ
อืม
ดังไม่เผื่อแผ่ใครด้วย <laughs> ยึดเลย
<laughs> คือนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นผับไหนตอนนี้ก็เล่นกันนะไปที่ไหน้ก็ได้ยินเพลงนี้ตลอด
โอ แล้วมันเป็นเพลงที่บอกเอกลักษณ์ของพี่ป้างชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นสไตล์ดนตรี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เมโลดี้ไม่ว่าจะเป็นความครีเอทีฟเรื่องของการเขียนเนื้อเพลง
โอ้อันนี้มาแบบไม่ซ้ำนะมาตลอดแบบมีเรื่องราวใหม่ๆมาฝากตลอดเวลา
นั่นน่ะดิเออ คือถ้ารอพี่ป้างเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องรอเลยคือชื่อเพลง
อืม
ถ้าย้อนกลับไปดูชื่อเพลงพี่ป้างแต่ละชื่อเนี่ยเจ็บๆทั้งนั้น
อืม
แบบเฮ้ยตกลงแล้วพี่ป้างจะพูดเรื่องอะไรต้องไปฟังในนี้
ใช่ใช่อันใหม่นี่ก็เหมือนกัน
นะ อ่า
ผมได้เห็นเอ่อชื่อเพลงใหม่แค่ล้อเล่นแล้วก็มีเนื้อหาเพลงที่แบบเราได้เห็นคร่าวๆ
อืม นะครับ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าแกจะนำเสนอมุมไหน
เท่าที่รู้คร่าวๆเนี่ยคำว่าแค่ล้อเล่นของพี่ป้างคืออารมณ์ว่าเพื่อน
ครับ
บอกรักเพื่อน แต่พอพูดออกไปเพื่อนอีกคนนึง
อืม
ช็อกหายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
คนคนที่ไปบอกรักก็เลยแบบว่า เฮ้ยแค่เราเล่นน่ะ
อืม
อะไรเงี้ยไม่จริงนะ
ทำไมเวลาพูดเรื่องแบบนี้พลต้องทำเสียงเล็กๆให้
มัน
เรา
มันคือการสร้าง emotional ไงพี่
อืมซึ่งอันนี้
มันคือ inner inner ที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งเรื่องอะไรแบบนี้ผมต้องเรียนรู้อีกมากนะฮะอืม
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนพี่
โอเคครับ
พี่พี่ลองเล่าสั้นๆก่อนว่าเพื่อนแอบรักเพื่อนมาพูดออกไปเพื่อนอีกคนนึงกลับหายไป
เพื่อนแอบรักเพื่อน
เอ้ยไม่ได้แล้วนี่วลีติดกันแล้วเพื่อนแอบรักเพื่อน
เอาคุณคุณคุณดีกว่าครับคุณนั่นแหละครับ
เออเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้ที่พี่ป้างเขียนมาก็คือโอ้รักเพื่อนอีกคนนึงแต่พอไปบอกเพื่อนอีกคนนึงก็ตกใจอ่ะคงหายอ่ะ
ครับ
ก็เลยต้องหาโอกาสที่จะกลับไปบอกเขาว่าเออมันแค่ล้อเล่นไม่ได้มีอะไรพูดเล่นๆเฉยๆผมว่าเนื้อหาคงโดนใจหลายคนเพราะเรื่องไอ้การแอบรักคนแล้วไม่กล้าบอกเขาแล้วพอไปบอกแล้วมันแบบแป๊กเงี้ย
อืม
มันมี
เป็นเรื่องหวาดเสียวนะ
โอ้โหตื่นเต้นเลยแหละคุณผู้ชม
<laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้เราคิดไว้อีกแบบหนึ่งเนี่ย
ฝันว่าว่าเขาจะเอ
อ๋อ้คิดเหมือนกัน
ยเหมือนกัน <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่
สันขวานที่สุด
<laughs> ซึ่งเขาเพิ่งถ่ายทำ MV เพลงนี้กันไปวันเออเรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันงั้นไปชมพร้อมๆกันครับภาพบรรยากาศการถ่ายทำ
มีมาให้ดู
MV แค่ล้อเล่นพี่ป้างนครินทร์กิ่งศักดิ์ครับ
เธอก็เขาทิ้งไปใจสลายข้างในเธอก็มาหาฉันทุกที มาระบายให้ฉันฟังมาร้องไห้ อยู่หลายครา หรือว่าเธอมีใจกับฉันหรือไรจึงมาคอยให้ซับน้ำตา คำว่าเพื่อนที่แสนดีที่เธอให้มา ทำฉันคิดมากไปกว่า หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าไป ฉันเสียเธอไปแล้วใช่ไหม ไม่น่าเลย ขอนะเธอ ฟังฉันทีเอาอย่างนี้ได้ไหมอยากให้เธอคิด
กล้อง speed
ฉันสัญญาจะขอสาบานต่อไปนี้จะไม่พูดหาเธอ
เนย เนย หยิบปากกาให้หน่อยดิ
ขอมีเธอเหมือนเดิมในวันวานกลับมาเจออย่าหายไปนานๆขอมีกันและกันฉันล้อ เล่น
โอ้โห
เอก็เร็วๆนี้นะครับ ได้ดูที่นี่ที่แรกแน่นอน ส่วนคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้แล้วที่
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดนะครับ
ครับผมแล้วก็อัลบั้มของพี่ป้างเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วทั่วประเทศนะครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี